นะครับก็วันนี้รายการเป็นที่อะไรคือเอาเป็นที่อะไรคิวซีโร่ทีวี เฮ้ยคิวซีโร่ไม่ไงมันคลิปเมื่อกี้ โอเคแป๊บนึงนะ มันมีพวกหนึ่งร้อยห้ามาแสใน RayCity ครับ คือพวกบอกว่า RayCity ไทย จะผิดปิดครับ มึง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 เพ้ออะไรหรือเปล่าครับกูอยากรู้ครับ ใช่บุ๊ก
อ่า
อ่าแล้ว อ่า พวกที่มาสร้างกระแส คือ ประเทศไทยอ่ะยังไม่ได้ปิดเพราะระยะยาวหนึ่งเลือกยืดเยื้อระยะหนึ่งปี ไม่รู้ว่าทีมงานของเกาหลีเขาทำแพทมาให้เราอีกหรือเปล่า เพราะของเกาหลีเขาว่าปิดไอ้ของไทยเขาปิด มึงอย่ามาเมาทัว นะ ถ้าถ้ามึงอยากรู้ว่ามาท้าไฟกูเลยมะ นะเดี๋ยวรู้เลยนะ อ่ะ ก็ เขาเรตี้ไทยอ่ะคนเล่นเป็นนานนะเว้ยจริงไหม
จริง
อ่ะวันอ่ะอ่ะเอาเนี้ยเวลาบ่ายสามสี่สี่ ทุกเซิร์ฟแน่น รถเต็ม จริงไหม
จริง
ใครอ่ะเขาใครอ่ะมาทุบหมอเงินหมอทองอ่ะ เดือนเขาได้เป็นล้านนะครับเลยอ่ะจริง ก็ดูดิคนเติมอ่ะแล้วดูคนไทยก็เทพๆมั้งงั้นเรื่องห้าสิบ
เนี่ยเขาแก้เขาเซิร์ฟไทยโปร
เออเอออันนี้ผมเจอบ่อยมากเออไปเวลห้าสิบโปรเนี่ย
ไม่ใช่แบบ
พวกเวลเยอะๆมาโปรแล้วคนโปรเนี่ย จีเอ็มไม่แก้เลยดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลเวลไม่ใช่เลเวลลดห้าสิบนะเลเวลคน
เวลคนนะครับเวลห้าสิบ
เดี๋ยวคนห้าสิบต้องโปรอ่ะ
ทุกเวลอ่ะเอาแม่มีทุกเวลอ่ะ ผมเจอบ่อยมากโปรอ่ะ
อ่า
จี เอ็ม ไม่แก้หน่อยดิเรื่องโปรอ่ะ
เนี่ย
ขอขอขอไม่มีเลย
เมื่อกี้เขาบอกเมื่อกี้เขาประกาศทางเซิร์ฟเวอร์บอกว่าเดี๋ยวอีกสักครู่จะแก้แก้ bug เกมซิตี้น่าจะแก้โปรมากกว่า
น่าได้สองอย่างเลยอะบั๊กเออเกมอ่ะ เพราะมีบั๊กเซิร์ฟสามมันเข้าไม่ได้
อ่า
อ่ะ พ่อมีอะไรละแค่นี้บาทอีอี